รถเสร็จเย็นพร้อมใช้นะครับ Isuzu เอฟ อาร์ อาร์ รถหกล้อนะครับ หลังเปลี่ยนแผงแอร์ เติมน้ำยา เรียบร้อยนะครับ เติมน้ำยาเรียบร้อยนะฮะ มันย้อนแสงนิดนึง ดูค้ำๆดำๆด้วยนะฮะ หลังเปลี่ยนแผงแอร์นะครับ เติมน้ำมันคอมแวกอากาศเติมน้ำยาให้นะครับ ความเย็นในรถตอนนี้ได้ ห้าจุดสอง องศา อุณหภูมิภายนอก สามสิบสอง ค่าความร้อนระบบแอร์ปกตินะฮะ เรียบร้อยนะครับ แผงแอร์ใหม่ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ แอร์ตัดต่อปกติ พัดลมทำงานปกตินะครับ ตำแหน่งขายึดต่างๆก็ดัดแก้ไขให้เรียบร้อยทุกอย่าง รถเข้าเปลี่ยนแผงแอร์ตอนเลขไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ค่าความร้อนเครื่องยนต์ระบบปกติทุกอย่าง ในรถแอร์เย็นได้ ห้าจุดห้า องศานะครับ งานก็เข้ามาตรวจเช็คแอร์กันเรื่อยๆนะฮะ รถตู้ก็มีนะครับ งานนี้มากันเพียบ ครับ แอร์ตัดนะครับพัดลมหยุด คอมทำงานพัดลมทำงาน เสร็จเรียบร้อยนะครับรถ หกล้อ FRR สองหนึ่งศูนย์ วันนี้งานวันเสาร์ครับ ยาวเหยียด นะรถเสร็จเย็นพร้อมใช้นะครับ Isuzu FRR รถ FRR สองหนึ่งศูนย์ นะครับ กับอาการแผงแอร์รั่ว ช่างกำลังลงมือตรวจเช็คกันนะฮะ พยายามเคลียร์พื้นที่นิดหนึ่งนะฮะว่า มันเป็นทาง สาธารณะต้องใช้ร่วมกัน นะครับ ก็วิ่งได้ครับวิ่งได้ นะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ สภาพแบบ รุนแรงยับเยินเลยนะฮะ น้ำมันสาดนะฮะน้ำยาแอร์สาดเลอะหมดเลย เสียรูปหน่อยนึงนะฮะ โครงพัดลมแตกด้วยนะฮะ เห็นไหมโครงพัดลมแตกด้วย ก็ ถ้าเปลี่ยนแผงเสร็จก็ต้องดัดให้มันเข้ารูปนะเข้ารูปขาคอมด้วย ขาเข้านะขาแผงแอร์ขาแผงแอร์กับแผงขาตัว body รถเนาะ แต่แน่ๆพลาสติกแตกด้วยนะฮะ ช่างจัดการถอดแผงแอร์นะครับ แผงแอร์รถหกล้อนะครับ หลังจากประกอบเรียบร้อย พร้อมติดตั้งครับ